สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องทุกคู่ทุกคนครับ มื้อนี้พี่จ่าปทุมราชครับที่พาพี่น้องนะครับมาเบิ่งงัวงามๆกับพี่พรคือเก่านะครับ มื้อนี้พี่พรมีงัวใหญ่มาฝากพี่น้อง หลายตัวเลยพี่น้องเอ้ยห้ามพลาดครับมีตัวใหญ่นะพี่มื้อนี้เนาะ
ค่ะ
ใส่ใหญ่ๆงามๆทั้งนั้นนะพี่น้องครับอยู่กับพี่พรครับอยู่บ้านสหกรณ์นิคมตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับพี่น้อง นะครับอยู่กับพี่พร คือเก่านะครับมื้อนี้ พี่พรมีงัวใหญ่มาฝากนะครับเป็นงัวแม่ลูกสองโคมครับพี่น้องครับ งัวประกันทองตัวหนึ่งนะครับพี่น้องงัวแยกลูกตัวหนึ่ง นะครับแล้วก็ควายน้ำเนาะ
ค่ะ
แม่ลูกนะครับควายแม่ลูกอีกโคมหนึ่งครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเบิ่งน้ำกันน้ำยาวครับพี่น้องมือนี้หลายโตหลายชุดครับกับพี่พรนะครับ นี่พี่น้องเอ้ยบรรยากาศกระแดดดีแห้ง นะครับเอางัวตัวแรกเลยพี่น้องครับ สายลูกกระทบครับตัวนี้ตัวใหญ่ๆเลยท้ายสูงเลยครับพี่ตัวนี้
149บวกลบค่ะ
149บวกลบครับพี่น้องครับงัวตัวแรกตัวใหญ่ตัวนี้นะครับพี่พรเปิดในราคาตัวไหนครับตัวแรก
58ค่ะ
58,000ครับพี่น้องเบิ่งราคาต่อรองไหนนะพี่เนาะ
ต่อรองได้ค่ะ
ต่อรองไหนครับ58,000ครับต่อรองไหนเด้อพี่น้อง นะครับเป็นงัวลูกกระทบครับ ถ่ายสูง149เคยมีลูกจักโตครับพี่
ตัวที่สองในท้องค่ะ
เคยมีลูกกันหนึ่งโต
ค่ะ
ตอนนี้เพิ่นสมแล้วครับ
สมในเดือนกว่าค่ะ
สมในเดือนกว่า
ค่ะ
ครับติดกับตัวที่สองในท้อง
ค่ะ
พี่น้องเอ๋ย58,000เนาะ
ค่ะ
นะครับคือราคาห้องโทรมาต่อเด้อพี่น้อง นี่ตัวใหญ่ๆบ่ผิดหวังลำโตยาวครับหนังหนา นะครับน้ำลางลาไปหอดนม งัวลูกกระทบครับพี่น้องครับ คลิปหูดำใบหูบ่ฉีกบ่แหวงเลยเนาะพี่เนาะ หน้าโหนกงามครับจมูกสีดำบ่ฉีกบ่แหวงครับเช่นกัน หน้าขาติดโบดครับงัวตัวแรก พี่พรห้องไว้58ใหญ่หลายพี่เอ้ย <laughs> ผสมตัวไหนไปครับพี่
สมโตค่ะ
สมโตนะครับบามันเนาะ
ค่ะ
พี่น้องเอ๋ยตัวแรกครับ58,000ครับขวัญจับจุบองนางทับนะครับ งัวสติดกระดูกสองในท้องครับกับพี่พร เบิ่งส่วนถ่ายครับพี่น้องใหญ่ๆเพจสีดำ ล่ามมังลางนะครับพ่วงหางสีดำ เบิ่งคนกับงัว คนตัวหน่อยหรืองัวตัวใหญ่ <laughs> นิสัยดีพร้อมพี่น้องตัวนี้นิสัยดีพร้อม
ดีค่ะดี
นิสัยดีแห้ง57ครับ เบิ่งคนกับงัวเอาพูน <laughs> นิสัยดีพี่น้องนิสัยดีนะครับ เป็นสายลูกกระทบครับพี่น้อง กวนจับอยู่หม่องนะครับลำโตยาวหนังหนาครับ นมสีเต่าบ่มีติงเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
โอ้งามหลายพี่น้องเอ้ย58,000พี่พรเป็นห้องไว้นะครับ ประกันขาโทขาถอนนะพี่เนาะ
ค่ะรับประกันค่ะ
ส่งสุดส่งจมครับเป็นงัวเครื่องดำนะครับพี่น้อง ใหญ่หลายพี่น้องเอ้ยเบิ่งไกลๆเด้อนี่ นะครับเพจเปิ้นสีดำ นะครับพ่วงหางสีดำ อ่ะกีบเล็บครับ นี่ครับนมให้เบิ่งนมไกลๆแล้วพี่น้องงัวนี่ใช้ดี นมสีเต่าบ่มีติงครับชัดบ่พี่น้อง เพราะว่ายังงัวเพิ่นหูครับหูพี่น้อง จับได้บายได้ครับ ตัวใหญ่แต่นิสัยดีนะพี่น้อง
ค่ะ
ตัวใหญ่แต่นิสัยดี นี่ควันจับจมองนางทับพี่น้องนิสัยดีนะครับ นะตัวแรก นะครับ58,000นะครับราคาห้อง ต่อรองได้ครับอาชูหัวจังน้อยแน่ตัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยมันสั่ง โอ้ยแดดดีไรพี่เอ้ย ฝนสิตกมันจัง <laughs> นี่เด้อพี่น้องเด้อคนกับงัวเบิ่งใส่กันโลด คืนนี้พี่พรมาโทรมาเบิ่งคืนเนาะพี่เนาะบ่นอนเด้อมื้อนี้เด้อ
ค่ะ <laughs> ว่าเก่าว่าเก่า
โอ้ยใหญ่หลายพี่น้องเอ้ยพูดเอาเกาให้เพิ่น ลูกกระทบครับตัวแรกท้ายสูง149ครับพี่น้อง ประกันค่าทุกค่าถอนส่งสุดส่งตมสมได้1 เดือนกว่าๆนะพี่เนาะ
ค่ะ
สมโตไว้ครับ งามบ่พี่น้อง ผู้ใดมักใหญ่ๆครับใหญ่ๆอ่ะยืนโซ่จะเก่าเนี่ย ย่างเองเลยเอาพ่อละพี่น้อง เบิ่งน้ำกันนะครบถ้วนตัวแรก นี่ครับ58,000ครับห้องไว้โทรมาต่อเด้อพี่น้องเด้อ โทรมาต่อเอาอุ้ย <laughs> มันถ่วมหลังคาเอาพี่
ค่ะ
<laughs> คือใหญ่เลย
ขึ้นรถกระท่วมหลังคารถนะ
ครับเพิ่นยืนเชิดดีพี่น้อง นี่ครับเบิ่งน้ำกัน บ่ผิดหวังพี่น้องใหญ่แห้งใหญ่หลาย ยืนเชิดดีแห้ง พี่ฝึกเพิ่นมาบ่
บ่ค่ะ
<laughs> เอาไปยืมเถียงงัวยืนจังน้อยนะพี่ผมขอภาพนะครับยืนไปทางผมก็ได้หันมาหาผม พี่น้องเบิ่งคนกับงัวผู้ใดงามกว่ากัน พี่พรกับงัวเบิ่ง <laughs> 58,000พี่น้อง นี่ครับใบหูบ่ฉีกบ่แหวงเด้อพี่น้องงัวลูกสองในท้องครับสติดนะครับสมในเดือนกว่าประกันค่าทุกค่าถอนส่งสุดส่งจมครับเป็นลูกกระทบเด้อพี่น้องครับ ลูกกระทบนะครับงามสีก็งามเนาะหนังหนาลำตัวยาวๆเครื่องดำ ต่อไปเฮาไปเบิ่งงัวแม่ลูก มาเบิ่งงัวแม่ลูกครับพี่น้องผู้ใดมักใหญ่ๆนะครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่ นะครับลูกของหุดตันครับพี่น้องครับลูกของหุดตันเพิ่งออกนะครับโคมนี่เด้อพี่น้องเปิดราคาเท่าไหร่ครับพี่
ราคา120,000ค่ะ
120,000ครับพี่น้อง 120,000ครับเพิ่นกินนมดู งัวแม่ลูกลูกตัวแม่ครับพี่น้องลูก เพิ่งออกครับไว้จักเดือนไอ้จักมือครับพี่
20 มื้อค่ะ
20 มือครับพี่น้องลูกของหุดตันเด้อพี่น้องครับนี่ ลูกสาวหุดตันครับโคมนี่พี่พรห้องไว้120,000ครับอันนั้นคือโบแมนเนาะข้างหลังอ่ะ
ค่ะบ่แม่นค่ะ
อันนั้นอีกตัวหนึ่งพี่น้อง
ค่ะ
แม่มันถ่ายสูงอะไรครับพี่
147
147ครับเคยลูกยักษ์โตครับพี่
ที่ลูกตัวที่สองนะคะ
ลูกตัวที่สองตัวนี้นะครับเนาะ
ค่ะ
120,000ครับพี่น้องตัวใหญ่ใหญ่ แม่เพิ่นถ่ายสูง147ครับเคยเป็นลูกกับ2ตัวครับใหญ่หนาพี่น้องเอ้ยเป็นบรามันลูกผสมครับ ลูกไว้20 มือนะครับเนาะนี่ลูกตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
แข้งขาใหญ่อยู่เด้อพี่น้อง นี่ครับลูกสาวเพิ่น120,000ครับโทรมาต่อเอาเด้อพี่น้องตัวใหญ่ผู้ใด มองหางัวใหญ่ครับ กินเก่งมาพี่แม่เพิ่น
กินเก่งค่ะ
กินเก่งสุดยอด
สุดยอดเลยความกิน
บ่เป็นหยังครับเพิ่นยังมาเล่นนะยังมาเล่นกับหมูนี่ครับแม่เพิ่นคีบหูดำพี่น้อง
รับประ ค่ะ
นะครับนี่จมูกสีดำบ่ฉีกบ่แหวง ลูกสาววัย20 มือเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
นี่เด้อพี่น้องเด้อสีแดงงามๆเลยหูบุ้ยหูเพิ่น สิบ่เล่นน้ำบ่ล่ะ นี่ครับ ลูกสาวเพิ่นของเสือกแม่ลูก <laughs> นี่พี่น้อง นะครับว่า20 มือครับ อันนี้บ่แมนอันนี้คนละตัว
<laughs>
อยากมาเล่นน้ำกันอ่ะเพิ่งแม่เพิ่นก่อนนะครับถ่ายสูงหน่อย47นาทีเนาะ
ค่ะ
นี่ครับประกันค่าทกค่าถอนนะครับเนาะ
ค่ะรับประกันค่ะ
ส่งสุดส่งจมนุ่มจักเต่าพีซีบ่
นมสี่เต้าค่ะ
นุ่มซีเต่าลูกกินนุ่มไปเมื่อกี้นี่นะครับ นี่พี่น้องโอ้ยเนื้อหนังดีแห้งอ้วนตับพี่น้องออกลูกมาบ่จอยนะพี่เนาะ
ค่ะ
ลงเขาแล้ว <laughs> งัวน้อย เพศสีดำครับพ่วงหางสีดำครับนุ่มสีเต่า นะครับ เบิ่งแม่เพิ่น120,000ครับพี่น้อง นี่ครับอู้น้ำลางล่ามไปหอดนมพี่น้องน้าลึกครับแม่เพิ่น กินเก่งสุดยอดได้พี่น้อง กินเก่งเก่งแต่ละลูกสาว
ขอบคุณค่ะ
<laughs> รบกวนพี่ไล่ลูกสาวมาเลยครับเพิ่นไปละลงให้หน้าละ เบิ่งต่อพี่น้องเมื่อกี้ลงไปให้หน้าพี่เมื่อยเอเล่ห้อนไร <laughs> เศร้าเงียบๆพี่พ่อนกันเลย โอ้พี่น้องอาโคมนี่ครับ120,000นะพี่น้องกำลังกินนมอีกแล้วกินดูดูนมก็ได้ นี่ครับแม่เพิ่น คลิปหูดำจมูกสีดำบสีโกแบงครับเนื้อหนังดีได้พี่น้องเป็นบรามันลูกผสมครับ นะครับเคยเป็นลูก2โตสถานะยังไม่ได้ผสมนะครับลูกไว้20 มือแล้วพี่เนาะ
ค่ะ
เศร้าเงียบเงียบ
ห่อนแห้ง
<laughs> เศร้าเงียบเงียบพี่น้องมันเวลาง่วยมันลงให้หน้ามันปันใหม่นะครับใบหลอดมีเนาะพี่เนาะ
มีค่ะมี
มี มวยหายใจก่อนนะพี่ <laughs> หายใจเย็นนะพี่จ้าบอกเองก็ได้บัดนี้เอาเมื่อยกันนี่ครับ พี่น้องงัวตัวใหญ่เด้อแม่เพิ่นใหญ่ครับลูกเพิ่นก็งามอยู่ลูกเพิ่นเพิ่งออกได้อพี่น้องเพิ่งออก วันจับอยู่หมองนะครับเป็นเครื่องดำนะครับเพิ่งออก ได้20 มือครับจังน้อยถือนมแม่จังน้อยก็อ้วนเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับพี่น้องแม่ลูกโคมนี่120,000ครับ แม่ถ่ายสูง147ครับหนังหนาอ่างลึกตัวใหญ่ๆ นะครับงัวลูกสองกินนมอีกแล้วกินนมดูดูพี่น้อง สนใจตัวใดสนใจโคมนี่ก็โทรมาเอานะครับ120,000พี่จ้าก็ลงลืมๆไปละห้อนไร <laughs> นะครับโคมเป็นชุดที่2ครับของมือนี่ครับพี่น้อง งัวลูกสองลูกของหุดตันนะครับ เดี๋ยวใบหลอด มีเนาะพี่เนาะ
มีค่ะมี
มีเดี๋ยวใบหลอดเดี๋ยวเบิ่งกับพี่พรอีกที่หนึ่งนะครับ นี่ควันจับอยู่หมองนั่งทับครับแม่เพิ่นนิ่งแล้วเดี๋ยวให้เบิ่งจะข้าวก่อนนี่กำลังกินนมแม่อยู่พี่น้อง ลูกเพิ่นสีแดงงามอยู่ดอกครับมันบ่ได้ถือกับนมมาซื้อดอก แต่น้อยนมแม่ 3-4 เดือนไปก็เต็มเอาพี่น้องเอ้ย เนื้อหนังแม่เพิ่นดี นะครับรับประกันกินเก่ง <laughs> ครับเป็นงัวเครื่องดำเพศที่ดำพ่วงหางดำครับพี่น้อง แม่เพิ่นใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ งัวลูกสอง นี่ครับพ่วงหางสีดำเพศสีดำอ่ะต่อไปครับไปเบิ่งงัวทองครับพี่บัดนี้ มาเบิ่งงัวทองกัน อ่ะยางจับเชือกรถ เศร้าเงียบเงียบ แม่ค่ะ <laughs> หน้าแลหน้าดำอะไรงัวหน่อยเอ้าตัวนี้ ทองจักเดือนพี่
ท้อง5 เดือนค่ะ
ทอง5 เดือนครับเปิดราคาเท่าไหร่ครับพี่
เปิดราคา52ค่ะ
52,000ครับพี่น้องทอง5 เดือน52,000ท้ายสูงอะไรครับ
134ค่ะ
134บวกลบครับพี่น้องรู้ว่าลูกใดครับพี่
ว่าลูกที่สองค่ะ
ลูกที่2นะครับเนาะตัวนี้สมโตนบ่ครับ
ค่ะ
ทองสมโตบามันเนาะ
ค่ะ
อ่ะพี่น้อง52,000ครับพี่น้อง52,000ท้ายสูง134งัวเคยไปดูกับ2ตัวครับเป็นงัวไทยกลางนะพี่น้องครับ เพศสีดำพ่วงหางสีดำแต่พี่จ่าจะบอกไว้ไรพี่เป็นเศร้าเงียบเงียบเมื่อกี้เป็นไรงัวหน่อย นี่ครับเพศสีดำ พ่วงหางโอ้ดกสีดำครับนุ่มสีเต่านะพี่เนาะ
ค่ะ
นุ่มสีเต่าครับ นี่ครับอ่างทองลึกๆเลยพี่น้องเอ้ย52,000ครับงัวประกันทองตัวทองนะพี่เนาะ
ตรวจแล้วค่ะ
ประกันทองครับ นี่ครับขีบหูดำหัวไทยกลาง นี่ครับขีบเล็บงามครับเอาน้ำลางพี่น้องเอ้ย อ่างลึกๆเลยครับควันจับอยู่หมองนางทับนะครับเพิ่นสมโตมาตัวนี้พี่พ่อเพิ่นห้องไว้52,000ต่อรองได้ครับ เบิ่งข้างหน้าเพิ่น จมูกสีดำครับบ่สีกบ่แวงพี่น้อง เพิ่นย่านกล้อง <laughs> นิสัยดีนะพี่น้อง
ค่ะ
เบิ่งฝั่งซ้ายครับพี่น้อง นี่เด้อพี่น้องเด้อ บ่เป็นหยังหรอกลูก <laughs> มันย่านมันย่าน52,000ครับถ่ายสูงหน่อย34ครับหัวลูก2พี่น้องสมโตมานะครับสนใจก็โทรมาหาพี่พรได้ ครับนุ่มสีเต่านะครับข้างหน้ามี ใหญ่กว่าน้อยนึง นี่พี่น้องบ่เป็นหยังนะครับ เนื้อหนังดีครับพี่น้องว่าประกันทอง เพิ่นย่านท่านนี้เมื่อกี้ยืนนิ่งๆนะพี่
ค่ะ
<laughs> ประกันขาทกขาถอนนะพี่เนาะ
ค่ะ รับประกันค่ะ
ประกันทองพร้อม
ค่ะ
นี่ครับพี่น้องหัวชุดที่3ครับ52,000ต่อรองได้ นะครับ สนใจก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมหน่อยครับพี่พรเศร้าเงียบๆแล้วพี่พรเลยพูน ลงอีกแล้วลงเขาอีกแล้ว <laughs> สองพนอให้มันลงรถเอาสบายใจรถ นี่ครับพี่น้องตัวที่ชุดที่3ครับ52,000หัวไทยกลางถ่ายสูงหน่อย34หัว ทอง5 เดือนนะครับ สนใจก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมหน่อยครับพี่พรครับ ตัวต่อไปให้เบิ่งแม่ลูกโตครับต่อไปครับพี่พรมาเนี่ย ปล่อยพันยางโชว์เลย นี่ครับพี่น้องโตชุดที่3เพิ่นเซาเงียบๆนะผู้มีโตใหญ่พี่น้องพุ่นอยู่กลางทางให้ไงสองพนอเพิ่นลงพุ่นละอ่ะต่อไปครับไปเบิ่งงัวแม่ลูกตัวต่อไปครับอันนี้ครับ มาเบิ่งงัวใส่ใหญ่อีกครับพี่น้องอีกโคมหนึ่งเป็นโคมที่2ของมือนี้ครับเป็นชุดที่4ของมือนี้กับพี่พรจัดใหญ่ๆเลยมือนี้ นะครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวผู้ครับพี่น้องนี่ใหญ่ๆเลยโคมนี้เปิดราคาอะไรครับพี่
78
78,000ครับพี่น้อง 78,000ต่อรองได้ครับแม่ใหญ่นะครับ เป็นงัวแม่ลูกลูกตัวผู้ครับแม่ผสมบ่พี่
ค่ะสมแล้วค่ะ
สมจักมือแล้วครับ
สมในเดือนกับ15มื้อ
เดือนกับ15มื้อครับสมโตนบ่
ค่ะสมโตบามัน
สมได้1 เดือน15 วันครับพี่น้องครับถ่ายสูงเลยครับแม่เพิ่น
แม่เพิ่นไทยสูง142
142ครับพี่น้องใหญ่ๆนะครับสีแดงงามพร้อม ลูกไส้เพิ่นเป็นบรามันดูผสมนะครับ ไว้จักเดือนครับลูกไส้เพิ่น
ลูกชายนั้น6 เดือน
6 เดือนนะครับ 6 เดือน
ค่ะ
แม่ผสมได้เดือนหนึ่งกับ15 มื้อนะครับ แม่เพิ่นเป็นบรามันดูผสมครับพี่น้องเนื้อหนังดีแห้ง ถ่ายสูงร้อยเท่าไหร่ก็พี่
142
142ครับพี่น้องโอ้ยผุนเบิ่งเด้อ เบิ่งแม่เพิ่นแม่เพิ่นหนาตับไปเด้ลำโตยาวนอกตั้งตรงใหญ่ขวัญจับอยู่หม่องนางทับนะครับ เคยมีลูกล่ะจักโตพี่
ลูกในตัวที่2ค่ะ
ตัวที่2นะครับเนาะต่อติดกับตัวที่3ในท้อง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ70,000เท่าไหร่ก็พี่
78,000ค่ะ
78,000ครับ78ครับพี่น้องครับโทรมาต่อเด้อราคาห้องครับปาดเหงื่อหลายรอบแล้วมื้อนี้ คักขนาด <laughs> ฮ้อน
มันเที่ยงพอดี
อาเพศสีดำ นะครับพ่วงหางสีดำนุ่มสีเต่ามีติงข้างหลังเนาะพี่เนาะติงหนึ่ง
ค่ะ
ใหญ่เด้อพี่น้องแม่เพิ่นใหญ่นะครับเบิ่งตาดหลังแม่เพิ่น งามแม่เพิ่นงามนะครับ ตาดหลังกว้างๆเลย โคมนี่78,000ครับ เป็นงัวแม่ลูกลูกตัวผู้ครับพี่น้อง ลูกไป6 เดือนนะครับ แม่เพิ่นสดแห้งพี่น้องหนังเนื้อหนังดีแห้ง นี่ครับหน้าโหนกงามจมูกสีดำครับ เชือกฟังสายของงัวเขาน้อยนึง ขีบหูดำนะครับเอิกเผาใหญ่ๆนะครับปลายหูฟังสายเขาไหนเคยติดแท็กหูมาตรงปลายน้อยนึงครับนิดเดียว นี่ครับเอิกเผาใหญ่กีบเล็บงามนมสีมีติงติงหนึ่งนะครับลำลาง ล่ามไปหอดนม งัวลูกสองครับพี่น้องโคมนี่ปาดเหงื่อหลายรอบแล้วพี่พร สนใจโทรมาหาคนเบิดขึ้นเด้อพี่น้องพี่จ้าสิลงให้ตอน6 โมงแลง นะครับโทรมาหาเบิดขึ้นเดี๋ยวเพิ่นมา <laughs> เอาสบายใจเนาะพี่น้องเบิดขึ้นเลยเนาะโทรมาเลย
จ้า
78,000ครับราคาห้องพี่น้องโทรมาต่อเอาครับงัวแม่ลูกลูกตัวผู้ นะครับ นี่ใหญ่แม่เพิ่นใหญ่ครับพี่น้อง ใหญ่แห้งผสมได้1 เดือนกับ15 มื้อเนาะพี่เนาะ
จ้า
ประกันค่าทกค่าถอนคือเก่า
รับประกันค่ะ
ส่งสุดส่งชมครับพี่น้องครับ นี่เบื้องนอกคนพี่น้องมันว่าเถิก นะครับ นมสีมีติงติงหนึ่งนะครับใหญ่ ลูกไป6 เดือน เป็นงัวเครื่องดำนะครับ แม่เพิ่นใหญ่ๆพี่น้อง142ความสูง เบิ่งฟังอีกอาจจะย้อนแสงเนี่ย นะครับเป็นโคมที่2ของมือนี่เด้อพี่น้องเด้อโทรมาต่อเอานะครับ งัวแม่ลูกลูกตัวผู้นี่ลูกเพิ่นก็เป็นบรามันลูกผสมนะครับพี่น้องเบิ่งหูขีบหูดำจมูก สีดำใส่เมาบ่ได้สนเข้าแล้วพี่น้อง
ค่ะ
อยู่กับแม่ลูก โคมนี่78ครับพี่น้อง 78,000 ครับราคาห้องโทรมาต่อเอาพี่น้องเลยโทรมาต่อเอา นะครับต่อไปไปเบิ่งงัวแม่ลูกครับพี่น้องบาทนี่ไปเบิ่งควาย ไปเบิ่งควายบาทนี่ปะ ไปเบิ่งควายแม่ลูกครับพี่น้องบาทนี่ พี่น้องครับมาเบิ่ง ควายแม่ลูกครับพี่น้อง มี3ตัวด้วยพี่นี่แม่ลูก <laughs> อีกตัวหนึ่งบ่แมนตัวนี้บ่แมนเนาะตัวหน่อยบ่แมน
ตัวน้อยบ่แม่นค่ะ
ตัวเนี้ยตัวหน่อยมาเล่นกับเอื้อยนะครับ เป็นควายแม่ลูกลูกตัวแม่ตัวนี้บ่แมนบ่ต้องมายังมาหา นะครับพูนลูกเพิ่นยุงหลังพูนครับ โคมนี่ นะครับหมวยบ่แมน3ตัวเลย <laughs> นี่เด้อพี่น้องนี่ลูกเพิ่นนั่นแม่เพิ่นตัวนี้บ่แมนน้องเพิ่น น้องพูนแม่เพิ่นอยู่ในคอกพูน โคมนี่ครับพี่พรเปิดราคาเท่าไหร่ครับพี่
ราคา67ค่ะ
67ครับพี่น้อง67ครับ 67,000 เป็นควายแม่ลูกลูกตัวแม่ครับ นี่ครับลูกสาวนี่แหละตัวใหญ่เด้อบ่แม่นตัวน้อย
รอดออกมารอด
อันนั้นคือแม่เพิ่นแม่เพิ่นถ่ายสูงอะไรครับเอ้ยบ่แม่นถ่ายตัวเขาเจ้าว่าทั้งหน้า
วัดนอกค่ะ
นอกเพิ่นเอาสักสูงอะไร
130
130มันบ่
ค่ะ
30บวกลบเด้อพี่น้องครับ เคยไปดูจักโต
มีลูก2ตัว
เคยไปดูกับ2โต
ค่ะ
เพิ่นผสมหรือบ่ครับ
ผสมแล้วค่ะ3 เดือนแล้วค่ะ
3 เดือนแล้ว
ค่ะ
ลูกเพิ่นไว้กันจักเดือนแล้วลูกเพิ่นนะ
6 เดือนแล้วล่ะ
6 เดือนเนาะผมเบิ่งบ่เป็นในควาย
ค่ะ 6 เดือนแล้วค่ะ
<laughs> เอาพี่น้อง นะครับควายแม่ลูกลูกตัวแม่พี่น้องพี่พ่อนห้องเขาได้ก็
67ค่ะ
67ครับ 67,000 เด้อพี่น้องเด้อ 67,000 ครับรายละเอียดนี่พี่จ้า ที่ให้เบิ่งตามภาพเอาอะไรกันครับนี่พี่น้องเป็นควายแม่ลูกลูกตัวแม่ นะครับบางนอกเพิ่นว่าสูง130บวกลบครับ ควายลูก2ผสมได้3 เดือนแล้วแม่เพิ่นผสมตัวใดมาหูบ่
ผสมมันควายบ้านนี่แหละค่ะบ่จักมันเป็น ควายมันมีสายพันธุ์
<laughs> บ่มีสาย ว่าสมของไอ้นัดบ่แถวนี้เลย
แม่นค่ะ
มึงเพจเพิ่นพี่น้องนี่ครับตามภาพเลย ลูกเพิ่นไว้6 เดือนแม่สมได้3 เดือนครับควายบ้านๆเท่านี้ล่ะพี่น้อง บ่แม่นสายทางอุทัยอุหยังดอกเนาะบ้านๆเท่านี้ล่ะเด้อ
ค่ะ ค่ะ
ราคาเบาๆพี่น้องเบิ่งราคาก่อนนี่2ตัว นะครับ นี่พี่น้องเบิ่งนำกันโลด คือจ่องคักเลยล่ะ คือจ่องคักแท้ <laughs> อ่ะเป็นยานนะครับ นี่ครับนมจักเต่าเหรอพี่นมซี
นมสี่เต้าค่ะ
อ่ะเบิ่งน้ำกันครับนี่กีบใหญ่กีบเล็บก็ใหญ่อยู่พี่น้องเอ้ย นี่โคมนี่ละ67เนาะพี่เนาะ แม่นบ่
ค่ะค่ะ
67ต่อรองไหนครับลูกไว้นี่ลูกสาวไว้6 เดือนครับ ควายแม่ลูกลูกตัวแม่ครับพี่น้อง เขาทาอยู่ รายละเอียดพี่จ่าอาจสิบ่ฮู้หรอกพี่น้องเอ้ยมีลูกก็ซนเข้าให้เรียบร้อยนะครับ แม่ผสมได้3 เดือนพี่น้องเพิ่นห้องไว้67โทรมาต่อเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ เมื่อกี้นี่ควายตัวนี้ลงเขามาเมื่อกี้เนี่ย
แม่นค่ะ
พี่พรแลนทั้งควายแลนทั้งงัวเมื่อกี้เศร้าเงียบๆสิเป็นลมประกันขาถกขาถอนเนาะพี่น้องคำนี้
ค่ะค่ะ
ไม่มีตำหนิอีหยังนะครับ นี่ละพี่น้องเอ้ย บรรยากาศหน้าคอกงัว พี่เพิ่นครับแต่ว่ามาเปิดราคาควายพี่น้อง <laughs> มือนี้มีตัวใหญ่งามๆครับพี่น้องสนใจตัวใดก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้กับพี่พรครับพิกัดอยู่บ้านสร้างกรนิคมตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับพี่น้อง มันอาจจะชุนน้ำมันแน่เพราะว่ามีงัวหน่อยนะครับมีควายหน่อย ควายก็ลงเขาเมื่อกี้นี่งัวก็ลงเขาพี่น้อง <laughs> แลนไล่กันจับกันอยู่พี่น้องเอ้ยกับพี่พรนะครับ สนใจโทรมาสอบถามเพิ่มเติมหน่อยกับพี่พรครับต้องเกรงใจพี่น้อง โคมนี่พี่พรเพิ่นห้องไว้67เป็นควายแม่ลูกลูกตัวแม่ครับพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ พี่จ่าบ่รู้จักรายละเอียดควายดอก ให้เบิ่งตามภาพไปโหลดนะครับ โคมนี่ สำหรับมือนี้ครับกับเมียฝากพี่น้อง งัวแม่ลูกลูกตัวแม่ สองโคม แม่นบ่พี่บ่แม่น
ค่ะ
งัวแม่ลูกลูกตัวแม่โคมหนึ่งงัวแม่ลูกลูกตัวผู้โคมหนึ่งงัวทองตัวหนึ่ง
ควายโคมหนึ่ง
ควายโคมหนึ่งกับลูกกระทบอุ้ยหลายแห่งเลยพี่น้อง <laughs> เอาสนใจตัวใดโทรมาหาพนดเบิ้ลขึ้นโดนมานะครับพนบ่นอน สำหรับมือนี้ครับพี่จ่าปทุมราชกับพี่พร ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ